มาจ้ามาจ้ามื้อนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดแกงไก่เฒ่าใส่หน่อไม้ส้ม อันดับแรกสาวป่วงก็สิเอาไก่เฒ่าของเราไปเผาไฟแล้วก็เอามาสับเป็นตอนเล็กตอนน้อยพอดีคำเด้อพี่น้องไปด้วยพริกแกงก็สิมีบักพริกหัวสิงไคใบบักกูดเบสิกของเรานั่นล่ะ เติมน้ำปลาแดกพันปีของเราลงไป ใส่ผงนัวหัวลกหัวล่อนลงไปอีก เติมน้ำปลาลงไปนำเมนูเอิ้นโลกไตอีกแล้วพี่น้องบ่พอใส่ผงปรุงรสลงไปนำโอ้ยความนัวนี่บ่ต้องว่าถึงเลยพี่น้องคุเลให้เข้ากันดีโอ้ยตีนไก่สาวปวงก็คืองูเหลือมแท้อันนั้นนะเมนูนี่บ่ต้องพูดถึงความนัวอีกคือเก่าเด้อเผ็ดแซ่บนัวครัวสาวปวงคุเลให้เข้ากันดีแล้วสาวปวงก็สิปิดฝาไว้เด้อพี่น้องถิ่มไว้ให้ไก่สุกซะก่อนพอไก่สุกดีแล้วสาวปวงก็สิมาเติมน้ำล้างครกใส่ลงไปพี่น้องอีกตอนไก่ให้ลงจมน้ำไว้เพื่อที่น้องสิได้เปื่อยเร็วๆเด้อพี่น้อง ฝาตุ๋นต่ออีกรอบนึงให้น้ำงวดไปเลยเด้อพอน้ำงวดดีแล้วสาวปวงสิมาใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มแบรนด์ยายเซยยายเซยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มยายเซยเทลงไปขวดใหญ่ก็อีกขวดน้อยโบยบ้องน้อยบ้องใหญ่พู้นใดพี่น้อง <laughs> คั่วหน่อไม้ส้มให้มันดูดซึมน้ำนัวเข้าไปอีกรอบเด้อพี่น้องคั่วให้มันหอมๆผู้ใดสิว่าเหม็นก็อย่าว่าหน่อไม้ส้มเหม็นแต่ว่าสาวปวงน่ะแซ่บแซ่บแรงคนเข้ากันดีแล้วสาวปวงสิมาเติมน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ต้มให้หน่อไม้ส้มของเราสุกงวดหอมดีเมนูหน่อไม้ส้มนี่แกงหลายๆแกงหม้อหนึ่งแบ่งข้างเรือนข้างซานไก่โอกไก่เฒ่าตัวหนึ่งนี่อุ้ยได้กินได้หลายเรือนเลยแหละพี่น้อง ปิดฝาไว้จักคราวมาเบิ่งตอนสุกอีกเทื่อหนึ่งมาจ้ะเปิดฝาผ้าอบป๊าดโถคือเป็นตาแซ่บแท้โอ้ยควันห่วยๆพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ส้มตีดังตึงๆพู้นล่ะสาวปวงก็สิเติมผักอีตู่ลงไปหรือใบแมงลักเด้อพี่น้องคุเลให้เข้ากันอีกรอบโอ้ยบ่อยากพากเลยกินตอนนี้ คนไปตีดังไปข้าวเหนียวร้อนๆตุ้ยจักบาทเด้เนาะตาแซ่บคือหยังนี่เมนูนี้นะแกงกินซุมแซวเว้าพื้นคนโอ้ยแซ่บดีคือหยังนี่พี่น้องปะไปหาแต่งพาข้าวกินข้าวนำกันกับสาวปวง ซดยามร้อนฟ้อนยามเมาไปสวบกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวปวงในช่องครัวสาวปวงกับบ่าวยัด วันนี้ได้แกง วิธีทำเฮ็ดไปทั้งนานแล้วล่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ไก่เฒ่า มาค่ะกับข้าวเหนียว คุยหน่อไม้ส้มไปแล้วก่อน คำแรกแหกหมาน ป๊าด ควันยังฮ้อนถ้วยๆอยู่เลย ทำน้ำ ลองตอนไก่กันนะ อืม หน่อไม้ส้มอ่อนๆ แม่สาวปวงเอามาแต่บ้าน เพิ่นเฮ็ดฝากมาให้ อืม ไก่บ้านเราเลย เปื่อยดีคัก จ้ำแจ่ว อืม ใส่ อืม คำโปม อืม หน่อไม้ส้มไปแล้วครับ อืม ควันยังหอมถ้วยๆอยู่ ไก่บ้านสาวป่วงเอาไปเผาก่อน เผาแล้วก็มาสับ จั่งมาคั่วให้มันหอมหอม มันสิได้กลิ่นไก่บ้าน กลิ่นรมควัน บ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี้ อื้อ แซ่บหน่อไม้ส้ม อืม เต็มปากเต็มคำคัก อืม ตำแจ่ว ควันฮ้วย อืม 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 คัก บ่ได้กินเหิงแล้วเมนูนี้ ไปคำสุดท้ายแล้วพี่น้อง หน่อไม้ส้มตอนใหญ่ หลายหลาย อืม ครับ ไปเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ